สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการเปิดคางและวิธีที่ถูกต้องของตระกูลหมวก EVO ทั้ง 3 รุ่นนะครับ นี่ใบแรก EVO GT ขั้นแรกนะครับผม เวลาเราจะเปิดคาง นี่นิ้วชี้ กดตรงนี้ไว้เพื่อดันหมวกลงมา และเอานิ้วโป้งกดตรงสีแดงเอาไว้ กดมาด้านหน้า อย่ากดไปแบบนี้นะครับ ถ้ากดไปแบบนี้กลไกอาจจะเสียหายได้ กด 2 ปุ่มพร้อมกัน ดันเลย แค่นี้เองง่ายๆ ส่วนเวลาปิดก็ง่ายๆ เวลาปิดเราก็แค่ดันลงมาปึ๊บเพียงแค่นี้ แต่ถ้าในกรณีที่เราดันหมวกขึ้น และเปิดคางผิด มันจะฝืดเปิดยากนั่นเอง แนะนำให้กดลงมาและเปิดขึ้น มันจะขึ้นง่าย ๆเลย แค่นี้เอง ใบนี้ EVO ES นะครับ ล็อกคางเรียบร้อย EVO ES ก็เหมือนกัน กดคางลงมา เอานิ้วโป้ง กดไปที่ปุ่มสีแดง ดันมาข้างหน้า และเปิดขึ้น เห็นไหมง่ายๆ ไม่ยาก นี่ ดันลงมาปิดปึ๊บเทสให้ดู แข็งแรงแน่นอน ดันขึ้นดันลง ตัวต่อไป EVO Jet นะครับผม EVO Jet ก็เหมือนกัน EVO Jet ก็จะง่ายหน่อยเพราะว่ามันมีเดือย ตรงเดือยเอานิ้วกดไว้ แล้วก็ดันขึ้น เห็นไหมง่ายมากๆ แต่ถ้ากรณีที่เราไม่ได้กดเราฝืน เห็นไหมมันจะดันไม่ขึ้น เนี่ย มันจะขึ้นยาก แค่นี้เองครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ